ภาพเวกเตอร์ เป็นภาพที่สร้างด้วยส่วนประกอบของเส้นลักษณะต่างๆ เป็นคุณสมบัติเกี่ยวกับสีของเส้นนั้นๆ ซึ่งสร้างจากการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เช่น ภาพของคนก็จะถูกสร้างด้วยจุดของเส้นหลายๆ จุดเป็นลักษณะของโครงสร้าง และสีของคนก็เกิดจากสีของเส้นโครงร่างนั้นๆ กับพื้นผิวภายในนั้นเอง เมื่อมีการแก้ไขภาพ ก็จะเป็นการแก้ไขคุณสมบัติของเส้น เมื่อเราขยายภาพจะไม่ทำให้ภาพสูญเสียความละเอียดเหมือนภาพบิตแมป ภาพแบบเวกเตอร์ที่เรารู้จักกันคือ ภาพที่เป็นคลิปอาร์ตของ Microsoft นั่นเอง ภาพเหล่านี้จะเป็นภาพที่เป็นฟอร์แมต .wmf นอกจากนี้คุณจะสามารถพบภาพฟอร์แมตนี้ได้ภาพในโปรแกรม